กำลังเรียกหา ด้วยเสียงแผ่วเบาแต่แฝงไปด้วยความโหยหวน เสียงนั้นฟังดูน่ากลัว แต่ก็มีกลิ่นอายของความเศร้าที่แฝงอยู่ บ้างว่าได้ยินเสียงหัวเราะแหลมๆที่แว่วมากับลม บางคนได้ยินเสียงกระซิบข้างหู พี่จ๋า อยู่เป็นเพื่อนน้องก่อนสิจ๊ะ พี่อย่าเพิ่งทิ้งน้องไป ทุกคืนเดือนมืดดับ เมื่อความมืดปกคลุมไปทั่วบริเวณต้นตานี ความรู้สึกเยือกเย็นจะพัดผ่านเข้ามาในหมู่บ้าน ทำให้ชาวบ้านรู้สึกเหมือนถูกจับตามองอยู่ตลอดเวลา บางคนบอกว่าหากสบตากับผีตานีแม้เพียงแวบเดียว จะทำให้คุณรู้สึกเหมือนขยับตัวไม่ได้ เหมือนถูกสะกดวิญญาณ